เปิดภาพเด็กน้อยโตมาอย่างมีคุณภาพเป็นนางเอกคนนี้นนกุลยังแซวน่ารักกันสุดๆระหว่างนนกุลแอฟทักษอรหลังจากที่มีสถานะคุยๆกันอยู่ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงกรี๊ดกราดกันสนั่นอย่างล่าสุดภาพวัยเด็กของสาวแอฟที่โพสต์ลง ไอ จี ส่วนตัว แอท แอฟ underscore ทักษอรพร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบพระคุณที่ทำให้เด็กน้อยวันนั้นเติบโตมามีทุกวันนี้ค่ะแฮชแท็กวันเด็กสองห้าหกเจ็ดท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์แชร์ความน่ารักของสาวแอฟทักษอรเพียบงานนี้ถึงกับต้องหลุดโฟกัสคอมเมนต์ของหนุ่มนนกุลชานนท์ซึ่งหยอดไม่พักกับคอมเมนต์ที่บอกว่าใส่เสื้อแดงงี้สนใจซ้อนม้าแดงไหมครับทำเอาแฟนคลับมาคอมเมนต์แซวต่อจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะแหมแหมแหมม้าแดงอะไรกันคะหนุ่มนนกุลเนี่ยก็ช่างเอาแฟนคลับทุกคนถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวค่ะความน่ารักของคู่นี้ทำให้เห็นอยู่ต่อเนื่องในโซเชียลตลอดเลยแบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับลุ้นการเลื่อนสถานะไปเป็นแฟนก่อนติดจรวดไปเป็นภรรยาได้ยังไงไหวถ้าหนุ่มนนกุลมันแนวคลั่งรักขนาดนี้นะคะว่าแต่สาวน้อยเสื้อแดงคนนี้ถูกใจหนุ่มนนกุลชานนท์กี่เปอร์เซ็นต์กันคะแต่มั่นใจนะคะว่ายังไงก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเพราะความสวยฉายแววมาตั้งแต่เด็กจริงๆค่ะตัวขาวๆแก้มยุยๆยิ่งทำเอางานนี้รู้เลยว่าน้องปีใหม่หน้าตาเหมือนใครนั่นเองถ้าอนาคตสาวแอฟทักษอรมีโอกาสมีลูกคนที่สองก็มั่นใจนะคะว่าหน้าตาก็ต้องสวยไม่งั้นก็หล่ออย่างแน่นอนค่ะเพราะ ดี เอ็น เอ ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มาดีมากๆนั่นเอง
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า